วันทนานังข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายดอกไม้ธูปเทียนกราบบูชาเทวดาฟ้าดิน องค์สมเด็จพระอินทร์สวนองค์สมเด็จพระอินทร์องค์สมเด็จพระศิวะองค์สมเด็จพระพรหมองค์สมเด็จพระนารายณ์องค์พระพิฆเนศองค์พระขันธกุมารองค์พระแก้วพระการท้าวจตุโรบาลทั้งสี่ทิศพุทธอมาตย์ชั้นจาตุมอาราชิกาเบื้องบนสุดพรหมเบื้องต่ำพระเคราะห์เสวยยุทุกพระองค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศองค์ท้าวจคามรามเทพท่านใช้แพะกินแพท่านใช้เสียงเล่ากุลท่านใช้ติ่งเอียองค์พระแม่อุมาองค์พระแม่การีพระแม่รัศมีผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสิงสถิตณที่นี้ทุกท่านทุกพระองค์ที่กล่าวพระนามก็ดีไม่กล่าวพระนามก็ดีข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมเกล้าถวายดอกไม้ธูปเทียนกราบสักการะบูชาทุกท่านทุกพระองค์ตั้งใจตามสบายครับสรัจจังสเสนังสพันธงนาลินตังปริตานุภาโวสะทารคโตติปริตวานาเมตังสเมตาพระทันตาอเวกิตจิตตาปริตังพระนันตุสักเคกาเมจะลูเปคิริติกละตะเตจันตลิเควิมาเนทีเปละเทจกาเมตะรุวนาคาเนกะวัตถุมเหเกเตภุมมาตายันตุเทวาจละตาลวิสเมยักขะคานทพนาคาติทัตตาติกยังมณิวะนวจนังสาทวงเมสุนันตุธรรมธรรมนกาโรอายัมพัทันตาธรรมธรรมนกาโรอายัมพัทันตาธรรมธรรมนกาโรอายัมพัทันตาสาธุข้าพเจ้าขอน้อมเกล้ากราบบูชาอัญเชิญเทพดาเจ้าพระอมรพรหมินทร์มหินศักดาเดชเทพดาเจ้าทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินตัวตั้งปัตตภีพื้นดนอยู่ทั้งกายทั้งกายข้าพเจ้าขอกราบบูชาอัญเชิญเสด็จมาทุกองค์ในเวลาวันนี้อัญเชิญองค์สมเด็จพระอินทร์สวนองค์สมเด็จพระอินทร์องค์สมเด็จพระศิวะองค์สมเด็จพระพรหมองค์สมเด็จพระนารายณ์องค์พระพิฆเนศองค์พระแก้วพระการท้าวจะโรบาลถีทิศพุทธอมาตย์ชั้นจาตุมมหาราชิกาเบื้องบนสุดพรหมเบื้องต่ำพระเคราะห์สวยุทุกพระองค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์
มาแล้ว ไปรับหลวงพ่อเร็วใครไปรับหลวงพ่อ
พระราหูพระเกศองค์ท้าวคามรามเทพ
นิมนต์หลวงพ่อ
ท่านใช้แป๊ะกินแพท่านใช้เสียงเล่าบุญท่านใช้ติ่งเยะองค์พระภูมา
เคลียร์ตรงนู้นเลย
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้ากราบบูชาอัญเชิญทุกท่านทุกองค์เสด็จมาประชุมสโมสรจำลองพิธีในราวนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายทำการใดๆพิธีการใดๆ ในราววันนี้โปรดดลบันดาลประทานพรประสิทธิให้ประเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ติโลเมขอเดชะข้าแต่เทวดาฟ้าดินข้าพเจ้าทั้งหลาย ทำการใดๆผิดพลาดพลั้งไปด้วยกายวาจาใจโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทำด้วยความประมาทเผลอเลอรู้เท่าถึงการโปรดเมตตาประทานอภัยโทษยกโทษให้กับข้าพเจ้าและครอบครัวทำการใดๆสำเร็จสมความปรารถนาข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายเครื่องสักการะบูชาทั้งเบยเทวสการรักษาภูตอาหารอันเป็นอาหารอันประเสริฐอุดมเลิศของมนุษย์ข้าพเจ้าบรรเจิดบรรจงจัดถวายอันมีใบสีพุทธคุณใบสีปากชามใบสีพรมขนมต้มแดงต้มขาวต้มโศกลูกไม้อาหารหวานคาวอันเป็นอาหารอันประเสริฐอุดมเลิศของมนุษย์ข้าพเจ้าบรรเจิดบรรจงจัดถวายบูชาในเวลาวันนี้ขอเทวดาฟ้าดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์อยู่ทั้งไกลทั้งใกล้ที่กล่าวพระนามก็ดีไม่กล่าวพระนามก็ดีขอทุกท่านทุกองค์เสด็จมาประชุมสโมสรยังโรงพิธีในเวลาวันนี้ท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมงานทั้งหลายกระทำพิธีการหล่อพระในโรงหล่อแห่งนี้ในเวลาวันนี้ขอเทวดาฟ้าดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์ที่กล่าวพระนามก็ดีไม่กล่าวพระนามก็ดีโปรดดลบันดาลประทานพรประสิทธิให้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังสำเร็จสมความปรารถนา ทุกประการณโพร้อมพระเจ้าแสนอ้อมอ้อมล้อมไปมา16พระองค์ล้อมหน้า5พระองค์ล้อมหลังศัตรูจังงังวินาศสันติณอยู่ซ้ายโพอยู่ขวาพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหลังพระหลังอยู่ข้างหน้าตัวข้าพเจ้าอยู่กลางคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณเทพดาเจ้าจงมาเป็นพยานแห่งข้าพเจ้าข้าพเจ้าผู้มีใจซื่อตรงผู้ใดคิดร้ายต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้านั่งสำเภาศัตรูนั่งแพศัตรูพ่ายแพ้วินาศทำลายพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด จากอันตรายทั้งปวงคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณศีล311จงมาเป็นที่พึ่งแห่งข้าพเจ้าสาธุอุตาสะอามะปันเตพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ อินทาสิทธิอิสลาสิทธิพรหมาสิทธินาราสิทธิเทวาสิทธิครูอาจารย์สิทธิสิทธินบัตติเทิน ได้ขอขัน ได้ขันมายัง
ใส่น้ำอยู่จานใส่น้ำอยู่
เอาขันใส่น้ำมา